สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงปาริชาติวันทองนะคะ เภสัชกรชำนาญการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดชนิดรับประทานค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ยาต้านการแข็งตัวของเลือดชนิดรับประทานเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักๆค่ะ กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มเก่านะคะ ยาที่มีการใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันและมีประสิทธิภาพดีก็คือยาวาฟารินค่ะ ส่วนในกลุ่มที่ 2 นะคะ ก็คือยากลุ่มใหม่ หรือที่เรียกกันว่ากลุ่ม NOAC ค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะได้มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ผู้ป่วยมีทางเลือกในการรักษามากขึ้น โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีข้อจำกัดในการใช้ยาวาฟารินค่ะ โดยในส่วนแรกนะคะ จะขอกล่าวถึงยาต้านการแข็งตัวของเลือดชนิดรับประทานในกลุ่มเก่าก่อนค่ะ ซึ่งก็คือยาวาฟารินค่ะ ยาวาฟารินนะคะ จะเป็นยาที่มีฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเลือดค่ะ โดยออกฤทธิ์ต้านการทำงานของวิตามินเค ใช้ป้องกันการเกิดลิ่มเลือดนะคะ ซึ่งลิ่มเลือดนี้นะคะ อาจจะไปอุดตันตามหลอดเลือดต่างๆ ของร่างกาย เช่น หลอดเลือดสมอง หลอดเลือดที่ปอด ที่ขา หรือที่ลิ้นหัวใจเทียมค่ะ ทำให้ยาวาฟารินใช้ได้ในหลาย ๆ โรคค่ะ เช่น ป้องกันโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกในผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ใช้ในภาวะลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดดำที่ปอด ที่แขน หรือที่ขา ใช้ในโรคลิ้นหัวใจรูมาติกค่ะ และป้องกันการเกิดลิ่มเลือดหลังผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจเทียมค่ะ ยาวาฟารินในปัจจุบันที่ใช้ในโรงพยาบาลค่ะ มีหลายรูปแบบมากเลยค่ะ แล้วก็หลากหลายขนาดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เม็ดสีส้มจะมีความแรง 2 มิลลิกรัม เม็ดสีฟ้ามีความแรง 3 มิลลิกรัม เม็ดสีชมพูมีความแรง 5 มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือยาวาฟารินเหมือนกันเลยนะคะ แต่เวลาที่แพทย์ปรับขนาดยา ผู้ป่วยอาจจะได้รับยา 2 สีร่วมกันได้ ขึ้นอยู่กับขนาดยาที่ได้รับ เช่น ได้รับยาเม็ดสีฟ้านะคะ กิน 1 เม็ดก่อนนอน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ และกินเม็ดสีส้ม 1 เม็ดก่อนนอน วันเสาร์และวันอาทิตย์ก็ได้ค่ะ ผู้ป่วยที่ได้รับยาวาฟารินค่ะ จะต้องมีการตรวจติดตามค่าเลือด หรือที่เรียกว่าค่า INR นะคะ ซึ่งค่า INR จะเป็นค่าที่บ่งบอกผลการรักษาของยาวาฟารินค่ะ ซึ่งเป็นค่าเป้าหมายส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 2 ถึง 3 โดยคนปกติที่ไม่ได้กินยาวาฟารินจะอยู่ประมาณ 1 ค่ะ แต่เมื่อกินยาวาฟารินเข้าไปแล้ว ค่า INR จะค่อยๆสูงขึ้นค่ะ ซึ่งแพทย์และเภสัชกรจะช่วยกันปรับขนาดยาให้ถึงเป้าหมาย 2 ถึง 3 แต่ถ้าค่า INR ต่ำกว่า 2 จะเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน และถ้าหากค่า INR ของผู้ป่วยสูงกว่า 3 ก็แสดงว่าเลือดมีการแข็งตัวช้าเกินไป ก็จะเสี่ยงต่อการเกิดเลือดออกได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อผู้ป่วยได้รับยาวาฟารินค่ะ ควรมีการปฏิบัติตามที่แพทย์และเภสัชกรแนะนำอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อให้การรักษามีประสิทธิภาพ และป้องกันการเกิดอาการข้างเคียงที่รุนแรงได้ค่ะ ข้อควรปฏิบัติเมื่อได้รับยาวาฟารินคือ ทุกครั้งที่ผู้ป่วยมาพบแพทย์ค่ะ ควรอ่านฉลากยาที่ระบุขนาดยาที่ได้รับทุกครั้ง เนื่องจากขนาดยาที่ผู้ป่วยได้รับอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามผลเลือดหรือค่า INR ค่ะ โดยให้ทวนสอบซ้ำกับเภสัชกรที่จ่ายยา หากไม่เข้าใจวิธีการกินยา ควรสอบถามเภสัชกรทันทีค่ะ และควรรับประทานยาในเวลาเดียวกันทุกวันเพื่อให้ยาออกฤทธิ์ได้คงที่ สำหรับอาหารนะคะ จะไม่มีผลต่อการออกฤทธิ์ของยาวาฟาริน ดังนั้นไม่จำเป็นต้องกินยาก่อนอาหารหรือหลังอาหาร โดยทั่วไปจะนิยมให้กินยาตอนก่อนนอนค่ะ และผู้ป่วยที่ได้รับยาวาฟารินนะคะ ไม่ควรใช้ยาต้ม ยาหม้อ ยาสมุนไพร ยาชุดแก้ปวดแก้ยอก และยาลูกกลอน เนื่องจากยาเหล่านี้จะมีผลรบกวนการทำงานของยาวาฟารินค่ะ อาจทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการข้างเคียงได้ ถ้าผู้ป่วยมีอาการปวดหัว มีไข้ สามารถกินยาพาราเซตามอลได้ค่ะ แต่ถ้ากินเกิน 5 วันแล้วอาการยังไม่ดีขึ้น แนะนำให้พาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลค่ะ นอกจากนี้นะคะ ให้ผู้ป่วยหรือผู้ดูแลพกสมุดประจำตัวสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับยาวาฟารินติดตัวเสมอ และแจ้งแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกรทุกครั้ง ว่าท่านได้รับยาวาฟารินอยู่ เพื่อป้องกันการจ่ายยาที่มีผลต่อยาวาฟาริน หรือถ้าหากผู้ป่วยมีการผ่าตัดถอนฟัน แพทย์จะต้องพิจารณาตามความเหมาะสมค่ะ หากผู้ป่วยลืมกินยาวาฟารินจะทำอย่างไรดีนะคะ โดยปกติยาวาฟารินจะกินวันละ 1 ครั้งค่ะ และควรกินยาต่อเนื่องกันทุกวัน เพื่อให้ยาออกฤทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าหากผู้ป่วยลืมกินยาไม่เกิน 12 ชั่วโมงจากเวลาที่เคยกินยาในปกติ ให้กินเลยทันทีที่นึกขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าหากเกิน 12 ชั่วโมงไปแล้ว ก็ให้ข้ามมื้อนั้นไปเลย และกินยาในมื้อต่อไปตามปกติ โดยห้ามเพิ่มขนาดยาเป็น 2 เท่าโดยเด็ดขาดค่ะ ตัวอย่างอาการข้างเคียงจากยาวาฟารินนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีเลือดออกที่ตาขาว มีจ้ำเลือดตามร่างกายค่ะ สำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วมีเลือดออก ควรมีการล้างแผลให้สะอาด แล้วใช้ผ้าสะอาดกดตรงบริเวณบาดแผลไว้ด้วยนะคะ เพื่อห้ามเลือด เพราะว่าเลือดอาจจะไหลไม่หยุดได้ค่ะ หากกดห้ามเลือดแล้วเลือดไม่หยุดไหลภายใน 10 นาที แนะนำให้พาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลค่ะ ในส่วนของอาการที่ต้องไปพบแพทย์ทันทีนะคะ เช่น ผู้ป่วยมีจ้ำเลือดขนาดใหญ่ตามร่างกายค่ะ ปัสสาวะออกมามีเลือดปน อุจจาระออกมามีสีดำ มีสีคล้ำ หรือมีเลือดปน มีเลือดกำเดาไหล มีเลือดออกตามไรฟันที่เราห้ามเลือดแล้ว เลือดไม่หยุดไหลภายใน 10 นาที แนะนำให้พาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลค่ะ นอกจากนี้อาจจะมีประจำเดือนออกมามากผิดปกติ ปวดศีรษะเฉียบพลันและรุนแรง ถึงแม้ว่าจะไม่มีอาการผิดปกติอื่นๆ ก็ควรพาผู้ป่วยมาโรงพยาบาลค่ะ หรือถ้าผู้ป่วยล้มแล้วศีรษะกระแทกอย่างรุนแรง ถึงแม้ว่าจะไม่มีเลือดออก ก็แนะนำให้พาผู้ป่วยมาโรงพยาบาลเช่นกันนะคะ เพื่อตรวจร่างกายเพิ่มเติมค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีอาการของโรคหลอดเลือดสมองอุดตันที่ควรสังเกตเพิ่มเติม เช่น แขนขาอ่อนแรง ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด มีอาการชาครึ่งซีก เดินเซ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ จะเป็นอาการของโรคหลอดเลือดสมองอุดตันหรือสโตรก แนะนำให้ควรพาผู้ป่วยมาโรงพยาบาลทันทีค่ะ ยาวาฟารินนะคะ นอกจากจะต้องระมัดระวังยาที่ได้รับร่วมกันแล้ว ยังต้องระมัดระวังอาหารที่มีผลต่อยาด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มะม่วงสุก มะละกอสุก กล้วย องุ่น ทุเรียน ขนุนสุก แก้วมังกร ซึ่งผลไม้เหล่านี้นะคะ ถ้ากินในปริมาณมากจะมีผลเพิ่มการออกฤทธิ์ของยาวาฟารินได้ค่ะ และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมุนไพรควรหลีกเลี่ยงการใช้ร่วมกับยาวาฟารินด้วยเช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กระเทียม ขิง ขมิ้นชัน ที่สกัดเป็นแคปซูลค่ะ แปะก๊วย ฟ้าทะลายโจร น้ำมันปลา น้ำมันรำข้าว จมูกข้าวสาลี โสม ตังกุย เห็ดหลินจือ ถั่งเช่า ซึ่งอาหารเสริมเหล่านี้นะคะ มีผลเพิ่มการออกฤทธิ์ของยาวาฟารินได้ค่ะ และเสี่ยงต่อการเกิดเลือดออก นอกจากนี้พวกผักใบเขียว เช่น คะน้า บรอกโคลี ชะอม กวางตุ้ง ผักกระเฉด ใบชะพลู กระถิน ผักบุ้ง มะระขี้นก ใบย่านาง สะตอ พวกนี้นะคะ ถ้ากินในปริมาณที่มากกว่าเดิม จะมีผลลดการออกฤทธิ์ของยาวาฟารินได้ค่ะ รวมถึงพวกคลอโรฟิลล์อัดเม็ด นมถั่วเหลือง ชาเขียวเข้มข้น ก็อาจมีผลลดการออกฤทธิ์ของยาวาฟารินได้เช่นกันค่ะ เสี่ยงทำให้ค่า INR ต่ำและเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ค่ะ ผู้ป่วยที่ได้รับยาวาฟารินค่ะ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งมีผลต่อการออกฤทธิ์ของยาวาฟารินค่ะ ในหญิงวัยเจริญพันธุ์นะคะ หากได้รับยาวาฟาริน ควรมีการคุมกำเนิดอย่างเคร่งครัด เนื่องจากยาวาฟารินมีผลต่อเด็กในครรภ์ ซึ่งวิธีการคุมกำเนิดควรปรึกษาแพทย์และเภสัชกรเป็นกรณีแต่ละบุคคลค่ะ และในส่วนของหญิงให้นมบุตรนะคะ หากได้รับยาวาฟาริน สามารถให้นมบุตรได้อย่างปลอดภัย เนื่องจากยาวาฟารินไม่ถูกขับออกทางน้ำนม จึงไม่มีข้อห้ามใช้ในหญิงที่ให้นมบุตรค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะขอกล่าวถึงยาต้านการแข็งตัวของเลือดชนิดรับประทานกลุ่มใหม่ค่ะ หรือที่เรียกว่ากลุ่ม NOAC นะคะ ซึ่งยาในกลุ่มนี้นะคะ ได้มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ป่วยในการรักษามากขึ้น โดยยาในกลุ่ม NOAC นี้นะคะ จะมีข้อดีกว่ายากลุ่มเก่าก็คือ ไม่ต้องเจาะเลือดค่ะ แต่ในส่วนของอาการข้างเคียง สามารถเกิดได้ใกล้เคียงกับยากลุ่มเก่านะคะ แล้วก็ยังต้องระมัดระวังพวกยา อาหารเสริม และสมุนไพรที่ใช้ร่วมกันเช่นเดียวกับยาวาฟารินค่ะ ยาในกลุ่ม NOAC นะคะ ใช้รักษาโรคหลักๆ คล้ายกับยาวาฟารินค่ะ คือใช้ป้องกันโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกในผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ใช้รักษาและป้องกันการเกิดซ้ำของภาวะลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดดำที่ปอดและที่ขา และยังใช้ป้องกันการเกิดลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกหรือข้อเข่า แต่ยังไม่มีข้อบ่งใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจเทียมค่ะสำหรับยาในกลุ่ม NOAC นี้นะคะ จะมียาอยู่หลายตัวค่ะ แต่ละตัวจะมีรูปแบบยาขนาดการใช้ยาที่แตกต่างกัน ซึ่งผู้ป่วยควรฟังคำแนะนำจากแพทย์และเภสัชกรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะผู้ป่วยแต่ละคนอาจจะได้รับยาที่แตกต่างกันได้ค่ะ แต่โดยภาพรวมนะคะ การปฏิบัติตัวเมื่อผู้ป่วยได้รับยาในกลุ่ม NOAC ก็คือ ควรกินยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด เนื่องจากการกินยาไม่สม่ำเสมอ สามารถเพิ่มทั้งความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน และความเสี่ยงในการเกิดเลือดออกผิดปกติได้ค่ะ ผู้ป่วยไม่ควรเพิ่มลดขนาดยาเองหรือหยุดยาเองค่ะ และยาในกลุ่ม NOAC นี้นะคะ สามารถตีกับยาอื่นได้ หากจะใช้ร่วมกับยาอื่นนะคะ นอกเหนือจากที่แพทย์สั่งควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร และควรแจ้งแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกรทุกครั้งว่าท่านได้รับยานี้อยู่ค่ะ เพื่อป้องกันการจ่ายยาที่มีผลต่อกัน หรือถ้าหากผู้ป่วยมีการผ่าตัดถอนฟัน แพทย์จะต้องพิจารณาตามความเหมาะสมค่ะ อาการข้างเคียงสำหรับยาในกลุ่ม NOAC นะคะ จะคล้ายกับยาวาฟารินเลยค่ะ คืออาจจะทำให้เกิดเลือดออกผิดปกติได้ค่ะ และเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้เช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะได้รับยาต้านการแข็งตัวของเลือดชนิดรับประทานตัวใดก็ตาม ก็ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์และเภสัชกรอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีในการรักษาและป้องกันการเกิดอาการข้างเคียงจากยาที่อันตรายได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ